เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameนะครับวันนี้ทุกท่านก็อยู่กับรายการ Universe Sandbox มันบ้าบ้ากันนะครับรายการนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปทำอะไรที่มันบ้าๆกันนะครับแต่ว่ามันจะเป็นการทดลองเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวนะครับตามที่ท่านผู้ชมขอกันมาได้ทุกๆสัปดาห์นั่นแหละนะครับแล้ววันนี้นะครับก็เหมือนเช่นเคยนะครับก็จะมีหนึ่งคนที่ได้รับเลือกนะครับและถ้าเกิดท่านผู้ชมคนไหนนะครับอยากจะให้ทำอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่แฮชแท็กมันบ้ามากด้วยนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ใส่แท็กมันบ้าเนี่ยผมจะอ่านข้ามไปเลยนะครับเรามาดูความบ้าที่ได้รับเลือกในสัปดาห์นี้เลยดีกว่านะครับความบ้าที่ได้รับเลือกในสัปดาห์นี้นะครับจากเด็กชายธนกรพวงเจริญนะครับบอกว่าอยากให้พี่เอาปลาวาฬมาห้าตัวแล้วเอาให้ใหญ่กว่าดวงอาทิตย์แฮชแท็กมันบ้ามากจากที่ผมลองอ่านดูเนี่ยน่าจะหมายถึงว่าเอาปลาวาฬที่ใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ห้าตัวมาชนกับดวงอาทิตย์ไหมหรือว่าแค่เอาปลาวาฬห้าตัวแล้วทำให้ใหญ่กว่าอันนี้ไม่รู้นะครับแต่เราทำสองอย่างเลยครับมาลองกันอย่างแรกนะครับเป้าหมายของเรานี่คือดวงอาทิตย์นะครับและภายในเกมนี้นะครับมันมีปลาวาฬด้วยนะครับท่านผู้ชมเราไปดูปลาวาฬกันก่อนปลาวาฬนะครับจะอยู่ในโหมดวัสดุบนโลกนะครับนี่มีปลาวาฬด้วยมีนกพิราบด้วยนะใครอยากให้เอานกพิราบมาชนอากาศอะไรนะครับบอกบอกพิมพ์ไว้เลยนะครับมีมีขังต้นไม้ด้วยนะครับนะครับมีค้อนนะครับมี hammer นะฮะมีหลายๆอย่างนะครับแต่วันนี้นะครับผู้เข้าแข่งขันนั่นก็คือปลาวาฬด้วยนะครับห้าตัวนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ้ามองไม่เห็นกันละสิผมก็มองไม่เห็นเหมือนกันนี่ไงปลาวาฬแต่เราจะต้องทำให้มันใหญ่กว่าดวงอาทิตย์นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะขยายมันนะครับดวงอาทิตย์ใช่ไหมเอาสัก หนึ่งจุดห้า ดวงอาทิตย์อีท่านผู้ชมเห็นปลาวาฬปะ นั่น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 ครับปลาวาฬที่ใหญ่กว่าดวงอาทิตย์นะเราจะขยายทั้งหมดห้าตัวนะครับ หนึ่งจุดห้า นี่คือปลาวาฬทั้งห้าตัวเลยครับที่ จะมาชนดวงอาทิตย์ครับมันห้าปะวะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถูกต้องนะครับโอเคท่านผู้ชมปลาวาฬทั้งห้าตัวเราพร้อมแล้วนะครับมาเรามาลองกันนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการลดเวลาให้มันช้าๆก่อนสักประมาณนี้แล้วกด play โอเคแล้วเราก็ค่อยๆเพิ่มนะครับเพิ่มเพิ่มให้มันเร็วขึ้นเรื่อยๆแล้วมันจะค่อยๆเคลื่อนที่เข้าหาดวงอาทิตย์ทีละนิดนะฮะเคลื่อนอย่างเคลื่อนอย่างเอาละเอาละเริ่มขยับแล้ว เอาละเอาละปลาวาฬเริ่มขยับแล้วฮะ ท่านผู้ชมปลาวาฬเริ่มขยับแล้วครับ ตอนนี้ปลาวาฬเริ่มขยับแล้วนะฮะ มันหมุนเฮ้ยท่านผู้ชมปลาวาฬหมุน ปลาวาฬหมุน มันหมุนเอียงตัวนะครับเอียงตัวเข้าหาดวงอาทิตย์นะฮะดูสิ มันเอียงเอียงมันตีลังกานะครับปลาวาฬทางขวามาทางซ้ายนะครับทางขวาสามตัวซ้ายสองตัวนะฮะ ท่านผู้ชมเอาเฮ้ยอันนี้มันรวมกันไปแล้วอันนึงนะฮะปลาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลาวาฬสองตัวชนกันแล้วกลายเป็นปลาวาฬที่ใหญ่ขึ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมมาด้วยนะครับอันนี้เป็นเพียงแค่เกมเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมอย่าจริงจังนะมันเป็นแค่เกมดูกันเพื่อความบันเทิงนะครับปลาวาฬบ้าบออะไรชนกันสองตัวกลายเป็นปลาวาฬที่ใหญ่ขึ้นนี่ฮะ นี่ฮะนี่คือวาฬเกยดวงอาทิตย์นะครับไม่ใช่วาฬเกยตื้นแล้วนะดูดิ กำลังจะ งับเอาเฮ้ย ปลาวาฬชนดวงอาทิตย์ซุปเปอร์โนวา ว้าว เฮ้ย Amazing ปลาวาฬชนดวงอาทิตย์แล้วก็ซุปเปอร์โนวาว่ะ เฮ้ย Amazing อ่ะปลาวาฬนี่มันช่างพารานุภาพอันยิ่งใหญ่เลยครับโอ้โห Amazing ฮะปลาวาฬชนดวงอาทิตย์เนี่ยฮะโอ้โหนี่ คือปลาวาฬอันยิ่งใหญ่นะฮะเรามาดูกันว่าระบบสุริยะเราจะเป็นยังไงฮะนี่ฮะไปเลย ตอนนี้ฮะมีเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมีดาวมาโคจรรอบปลาวาฬด้วยปลาวาฬหมุนติ้วๆเลยนะฮะ <laughs> ก็เกิดซุปเปอร์โนวาก็ล่มสลายไปนะครับตอนนี้ปลาวาฬเริ่มหมุนติ้วๆเลยนะครับก็มีดาวโคจรด้วยเอาละครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับกับปลาวาฬอ่าห้าตัวชนดวงอาทิตย์แล้วก็มีขนาดที่ใหญ่มากๆด้วยนะครับเหมือนเดิมนะครับดูกันเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่สามารถเอาไปอ้างอิงงานวิชาการได้นะครับใครอยากจะให้ทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่ให้มันมากๆด้วยวันนี้เราขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกัน อี พี หน้าสำหรับรายการ Universe Sandbox มันบ้ามากวันนี้ไปแล้วกราบสวัสดีครับบ๊ายบาย
มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายดันมาเกยตื่นน้ำตายจงจำ